เบนซ์คันนี้นะครับ เห็นกันอยู่หลัดๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้ามาซ่อมหัวฉีดนะครับ เทอร์โบคู่ครับ ไปดูหัวฉีดฮะ ชะตากรรมแบบนี้ครับ อันนี้คือไหลกลับไม่นิ่งนะครับ นี่ฮะล่วงแป๊ดกี้เลยกดไม่มาเลยนะครับ ต่อมาเราก็ทำการถอดออกมาล้างมาซ่อมนะครับ นี่ฮะถอดออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ ก็ควันดำเต็มตูดเลยฮะ โอ้โห นี่ขนาดฝนมาช่วยชะล้างหน่อยแล้วนะครับ นะฮะดำปิดเป๋นี่ครับ วันนี้เราจะต้อนรับพี่กบแท็กซี่ครับ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอยินดีต้อนรับครับพี่กบแท็กซี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาทำหัวฉีดแล้วเหลือปรับตั้งนิดหน่อยใช่ไหมฮะ ก็ วันนี้ยินดีครับได้ทำหัวฉีดให้พี่กิมนะครับ ตอบหน่อยได้ไหม
ยินดียินดี
พี่ชาย ครับ โอ้โห กดไป100ไมล์166เป็นไงฮะ พบกันไปเมื่อกี้ เหยียบหน่อยเดียว160สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK ครับ ตอนนี้เรามาลองอยู่ในรถ Benz E220 ของพี่กบแท็กซี่ ไม่ใช่จริงๆเอาจริง พี่กบเนี่ยเป็นน้องพี่กิมปะ
ฮะ ไม่ใช่ต้องเป็นพี่แล้วแหละนั่นน่ะเออ
เป็นพี่นะแต่ไม่ใช่ญาติกันนะแต่เหมือนนะ
ไม่ใช่ญาติกัน แต่เขาตัวเล็กกว่าเขาตัวเล็กกว่า
อ๋อ
เราใหญ่กว่า
อ่ะแล้วพี่กิมวันนี้รถเป็นอะไรมาเนี่ยมาหาต้อทั้งทีเนี่ย
อ๋อตอนแรกก็ไม่ได้เป็นไรหรอก เอามาดูหัวฉีดที่ไหนได้พังแม่งหมดเลยสี่หัว
<laughs> มันเป็นอะไรควันเหรอ
อ่าควันมันหนาเกินไปอ่ะ
มันหนา
อืมรถก็ขี่ได้ปกตินะแต่ไม่ไหวแล้วควันหนาขนาดนี้
ครับ ตูดดำ
ตูดดำหมดละ
นี่คันนี้เทอร์โบ2ลูกนะครับบอกเลยในตำนานที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อวันก่อนๆนะฮะ ก็ ตอนนี้เราออกมาลองแล้วเราเห็นแล้วหัวฉีดเนี่ยไหลกลับไม่ดี ตอนลองนี่ฮะดูความแรงฮะ ดึง
เกี่ยว
ตอนที่เราดูนะครับ ไหลกลับ แป๊บเดียวแรงเกิน
กับอันนี้แบบยาวๆมันคนละเรื่องกันอันนี้ขี่สนุกกว่า
ขีดเทอร์โบ2ลูกครับกับลูกเดียว ก็ หัวฉีดของพี่กิมครับไหลกลับไม่ดี ไหลกลับไม่ค่อยดีนะครับไม่ดีเลย
อะไร หัวอะไรหักด้วย
แล้วก็ถอดออกมาเจอไอ้นั่นหักอีก อะไรอ่ะหัวคอยหักอีก
หัวคอยหักไปหัวเนี่ย
เดี๋ยวจอดที่ก่อนนะ ฮะแล้วตอนนี้เป็นไงออกมาหลังจากทำ
ดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้
นะ
เครื่องเดินเรียบ
เก็บ
ควันดำน้อยลง
ควัน ตามสไตล์รถมี remap
รถวิ่งดีขึ้น ใช่ เพราะว่ายังไงก็อย่างน้อยก็ต้องสักแสนแสนโล150,000นะควรจะมาจัดการสักทีนึง
นะครับ ครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่กิมครับมีอะไรฝากเพื่อนๆพี่ๆไหมพี่ถ้าเป็นพี่กิมฝากน่าจะดี
ก็ ร้านนี้ไว้ใจได้
นี่
ทำให้เห็นจัดจะ ราคาคุณภาพ
ครับผม ขอบคุณ
เคลมได้เคลมได้
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับ